นะครับ ก่อนที่จะถ่ายเลยนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่แกะดำ MNK อยู่กับผมมิสเตอร์บิ๊กนะครับผมเข้ามาแล้วนะพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมนะพี่ๆในไลฟ์สดอย่าเพิ่งงงนะพอดีว่าผมต้องเอาคลิปเนี้ยดูดเพื่อเอาไปลงในช่องของแกะดำ MNK ในทาง YouTube นะครับนะเพราะนั้นแล้วผมต้องรีบทักทายนะครับนะพี่โปรดเข้าใจหน่อยนะครับผมส่วนพี่ๆนะครับผมในช่อง YouTube นะครับผมขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่รับชมและที่ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชิงบวกเชิงลบนะครับ ผมก็ขอขอบคุณไว้นะตรงนี้ด้วยนะครับผมแค่ว่าพี่ๆ พูดไปนี่ไปดีกว่ามันเสียวหลังฮะเพราะรอบนี้ตรงนี้แรงมาก ตรงนี้แรงจริงครับ ที่นี่แรง ใครจำได้นะครับผมก่อนหน้านี้นะผมไปที่ สุสานนะครับผมป่าช้าร้อยหลุมนะนะครับผมคำว่าร้อยหลุมผมผมคือร้อยหลักเลยอะอยู่กันเป็นร้อยเลยครับเป็นชุมชนนะครับผมผู้เสียชีวิตนะครับ แต่รอบนี้บริเวณตรงนี้ครับ ก่อนที่เข้าเรื่องนะผมขอพูดนิดนึงขอพูดนิดนึงนะครับนะ พี่ๆที่รับชมในช่องของ YouTube นะครับพี่ๆที่รับชมในช่องของ YouTube นะกราบขออภัยพี่ๆที่รับชมไลฟ์สดอยู่พี่ๆที่รับชมไลฟ์สดอยู่นะครับผมแสดงความคิดเห็นรอไปก่อนนะครับผมนะหรือส่งสติกเกอร์มาให้ผมคนละหนึ่งตัวหน่อยนะครับนะขอสติกเกอร์คนละหนึ่งตัวนะครับพี่ๆใน YouTube ครับ เวลาคลิปนะครับผม ที่เอาไปลงนะครับผมมันไม่ใช่คลิปที่ว่าผมดูจากเพจ แล้วเอาไปลงใน YouTube เลยนะครับผมมีการเอามา audit ก่อนคือดูดคลิปออกมานะครับผมแล้วหา จุดที่ว่ามันน่าสนใจนะครับเอาไป ตัดแล้วเอาไปใส่บริเวณช่วงข้างหน้านะครับที่เป็นตัวอย่างนะครับผมเพราะนั้นแล้วพี่ๆไม่ต้องพิมพ์ว่าตัดต่อนะชัดเจนใน YouTube ผมตัดต่ออยู่แล้วถ้าไม่ได้ตัดต่อตัวอย่างจะไม่มีแน่นอนครับ ชัดเจนนะพี่ผมเป็นคนชัดเจนอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นแล้วคอมเมนต์อย่างอื่นพี่ ส่วนพี่ที่ ว่าผมว่าไร้สาระนะครับผม ปัญญาอ่อนนะครับผมไปหาอย่างอื่นทำนะครับผมหรือว่าอะไรที่มันเป็นประเภทแบบนี้นะครับถือว่าพี่ๆแสดงความคิดเห็นในมุมของพี่ผมไม่โกรธขอขอบคุณครับนะแต่ผมจะไม่พอใจพี่ๆที่เอาผมไปเปรียบกับช่องอื่น นะครับคนเราโตมาต่างสถานที่คนเราโตมาเลี้ยงดูกันมาคนละแบบอย่าเอาไปเปรียบเทียบกันครับแค่การเดินทางของผมพี่ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ถ้ายังไม่ได้ดูไปดูคลิปก่อนหน้านี้ครับ ว่าการเดินทางของผมไม่ได้สะดวกสบายนะครับนะ บริเวณตรงนี้นะครับจะน้อยหน่อย แต่ว่า จะเป็น บริเวณผู้เสียชีวิตที่ได้ ตายโหงครับ บริเวณตรงนี้นะครับผมซึ่งอยู่ห่างจาก ขออภัยครับ ขออภัยครับ แมลงมันบินเข้ามาในจมูกครับ นะครับผมเขาจะแยกเป็นโซนอย่างชัดเจนเลยครับ นะครับผมโซนแรกที่ผมไปก่อนหน้านี้คือผู้เสียชีวิตที่เสียชีวิต ตามปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับผมหรือว่าถึงแก่กรรมนะครับผมแต่บริเวณจุดนี้คือจะเป็นผู้เสียชีวิตตายโหงครับ อุ้ยลืมเช็ค ผมต้องเช็คให้เคลียร์ ขออนุญาตเช็คให้เคลียร์ครับเสื้อเลอะเลยขากล้อง นะครับชัดๆผมไม่ได้มากับใคร ชัดนะครับผมไม่ได้มากับใคร มีแค่ผมคนเดียวไม่มีใครขี่คอชัดเจน นะครับ เห็นไหมเขาแบ่งกันชัดเจนเลย แต่ตรงนี้จะน้อยกว่าตรงแรกนะ อุ้ยแล้วหลุม ผมได้ยินเสียงวีดวีดวีดอ่ะ นี่ผมจะผม นั่งแป๊บนึงที่พอดีแมลงมันเข้าคอเมื่อกี้นี้ นะครับ เป็นเสียงเดินปะ ตรงนู้นเป็นไฟทางนะครับนะ ชัดๆเป็นไฟสีส้ม จะมีรถมา อย่างที่ผมบอกครับถ้ามีรถมา ผมจะเบาไฟนะครับ เพราะผมไม่รู้ว่าเขาจะมาดีหรือมาร้าย เข้าใจผมหน่อยนะครับผมถึงไม่ได้ไลฟ์นานพี่ผมกราบขออภัยนะผมอยากจะไลฟ์นานๆเหมือนกันนะครับ เรื่องด้วยผมทำคนเดียวนะครับแล้วพอบางสถานที่บางอะไรเงี้ยผมไปขออนุญาตอ่ะ คือผมโนเนมครับ บางสถานที่ไปก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะพี่นะ ในอย่างไปวัดเนี้ยต้องมีค่าเรียกว่าสำลักเอ้ยชำระหนี้สงฆ์เนาะ อืมนั่นแหละ แต่คือผมไม่มีทุนทรัพย์ขนาดนั้นครับ อ๋อเงาหญ้า เงาหญ้าครับเงาหญ้า เงาหญ้าอย่าเพิ่งคิดไปเอง โอเคน่าจะไปละ กราบขออภัยพี่กราบขออภัยครับ ผมน่าจะเข้าไปลึกกว่านี้แหละ เก่ามากเลยนะ และที่นี่ผมสงสัยนะเขาบอกว่าห้ามส่องขึ้นต้นไม้ ใครรู้บอกผมหน่อยนะพี่ใครรู้บอกผมหน่อยนะครับนะว่าทำไมเขาถึงห้ามส่องขึ้นต้นไม้กันเพราะอะไรครับ อันนี้ผมไม่ได้ชาร์จแบต ไปใช้ไปเลย เข้าไปน่าจะเข้าไปลึกกว่านี้ ว่ายังมีอีกแก ดูสิ โอ้โห ขออนุญาตนะครับเคลียร์ก่อนนะครับ อุ๊ยผึ้ง ตรงนี้ผมไม่ได้ถ่ายอุ๊ย มีชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษด้วย อันนี้น่าจะเก่ากว่า ว่า เป็นที่ตรงนี้เป็นแกะสลักครับจะไม่ เหมือนกับไอ้ก่อนหน้านี้ที่ว่ามีการเขียน สองห้าสี่สี่ศูนย์อู้หลายปี แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง น่าจะโดนผึ้งต่อยพี่ น่าจะผึ้งมันน่าจะมาเล่นไฟพี่แป๊บนึงครับ อ๋อ แป๊บนึงนะครับ รถเข้ามา ปวดปวด แป๊บนึงพี่มันโดนแล้วอยู่ดีมันก็สั่น ขออภัยนะครับพี่ มันปวดพี่มันปวด ผมออกนอกแป๊บนึง เฮ้ยผมวิ่งมาทางไหนเนี่ย ผมวิ่งตะเลิดแป๊บนึง โอ้ โอ้ มาถูกทางไหมเนี่ย หรือผมหลงแล้ว เอาแล้วผมหลงแล้วครับ เฮ้ยผมหลงจริง ผมวิ่งมาทางไหน ผมหลงจริงนะ ผมมาทางไหนก่อน ออกมาทางนี้จำได้ที่โผล่มาตรงนี้ กล้องกล้องมันโฟกัสค้างกราบขออภัยพี่ มือผมสั่นมันโดนแล้วมันปวดพี่ โอ้ผมขอออกนอกก่อนพี่ มันหายไม่พึ่งก็ต่อไม่ต่อก็แต่นะมันปวดมากเลยพี่ นี่เห็นไหมสุสานหมดเลยนะพี่นะสุสานหมดเลย ชัดๆนะพี่เนี่ยหมดเลยใช่หมดเลยนะไม่ใช่เสาหลักบ้านนะครับ ปวดต้องรีบออกก่อนครับ อ๋อรอบนี้ผมไม่ได้ไหว้ หรือเปล่า เห็นไหมเยอะไหมท่านผู้ชม เนี่ย ไฟดู ปวดก็ปวดเนี่ย โอ้ หมดเลยนะครับ ผมต้องปรับเป็นแบบนี้ เนี่ย ใช่หมดเลยนะครับ สุสานหมดเลย สุสานหมดเลย ผมคนเดียวเหมือนเดิมตอนนี้ปวด ปวดมากปวดมือมาก หาทางไม่เห็น ปวดมือจริง เห็นไหมก็เป็นเสียงรถนะพี่ ทีเดียว ชัดๆรถผมพี่ ชัดๆ เอาน้ำล้างมันผมปวดมากพี่ แป๊บนึงครับ นี่นะครับนะ อืม อ๋อ ฮะ เลือดขึ้นโดนแล้วมันปวดมันสั่นอะ มันไม่รู้เป็นอะไรมันตุบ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 ตอนนี้มันตุบตุบข้างในอะพี่เหมือนโดนเอาเอาไฟมาลนอ่อนๆอะพี่เหมือนเราเอามือไปไว้ใกล้ๆเทียนวันเกิดอะ อาจจะเป็น หรือว่า อันนี้ ในความคิดของผมนะพี่ นี่อะไรครับ เป็นไปได้ไหมพี่หรือว่า จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง ที่ว่ารอบนี้ผมมาแล้วผมไม่ได้ไหว้ เกี่ยวไหมพี่เพราะตามปกติผมยังไม่ถ่ายให้ท่านดูอยู่แล้วนะครับผมผมไม่แบบว่าไม่ได้ มีมารยาทถึงขนาดมาสถานที่เขาแล้วแล้วแบบว่าไม่ได้ยกมือไหว้นะครับผมทุกที่ผมไปผมไหว้นะครับผมนะผมไหว้ตลอดนะครับก่อนที่จะถ่ายนะครับ ผมไหว้ยังไงเดี๋ยวผมไหว้ให้ดูนะครับผมตอนนี้ผมเจ็บมาก ปวดฮะตอนนี้ไม่ได้ร้อนแล้วปวด ผมจะว่าอย่างเงี้ยประโยคของผมนะครับผมผมจะไม่มีภาษาหรือว่าเป็นแบบว่าเป็นคาถานะไม่มีนะครับผมผมคิดเสมอว่าการทำงานอย่างเงี้ย คือ ถ้าผู้เสียชีวิตเขาเสียชีวิตไปแล้วนะครับผมเขาเป็นชาวชาวพุทธหรือเขาเป็นคนไทยเขาก็น่าจะฟังภาษาไทยนะครับผมแต่ถ้าเขาเสียชีวิตไปเขาน่าที่จะไม่ไม่ฟังภาษาอังกฤษหรอกนะครับผมหรือว่าภาษาอื่นนะครับนะผมก็เลยในความคิดของผมแต่เพียงผู้เดียวนะครับผมนะผมเอาอย่างนี้เป็นหลักนะครับผมผมก็จะสวดปกติครับจุดธูปนะครับผมนะก็ถ้า ผมจะจุดทั้งหมดนะครับผมมีหนึ่งดอกนะครับผมที่ไหว้ดวงวิญญาณนะครับผมมีห้าดอกนะครับผม ที่ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง นะครับ ผมไม่รู้นะถ้าตรงไหนผิดนะก็บอกผมได้นะครับนะ ผมก็จะไหว้แบบนี้ครับว่า ปวด ตอนนี้หัวไม่วิ่งแล้วครับเดี๋ยวผมขอปิดกล้องก่อนนะครับพี่ผมขอปิดกล้องปิดไลฟ์ก่อนลงไลฟ์ก่อนนะครับนะขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับผมขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมขอขอบคุณทุกคนนะครับผมจากใจนะครับผมที่แสดงความคิดเห็นที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญพี่คอมเมนต์นะครับผมในช่อง YouTube นะใครอยากรับชมไลฟ์สดนะครับนะก็อย่าลืมนะครับผมพิมพ์มาว่าอยากเข้า Line กลุ่มนะครับผมผมจะดึงเข้าเองนะครับผมหรือไม่ก็ ทิ้ง ไอ ดี Line ไว้นะเดี๋ยวผมดึงเข้าเองนะครับผมพี่ๆจะได้ไม่พลาดว่าผมไลฟ์วันไหนบ้างนะครับนะผมจะไม่มีตารางที่มันแน่นอนนะครับนะ เจ็บว่ะ อุ้ยเจ็บครับขอโทษครับพอดีพูดว่ะผมกราบขออภัยครับ